ครับผมวันนี้นะครับก็มาพบกับผมนะครับอีกเช่นเคยที่ร้านปฐมแทรกเตอร์ของเรานะครับ ร้านตั้งที่อยู่อำเภอไทรงามกำแพงเพชรนะครับลูกค้าปักหมุดมาดูได้เลยนะครับปฐมแทรกเตอร์กำแพงเพชรนะครับวันนี้เรามามีสินค้าแนะนำหนึ่งตัวนะครับลูกค้าเราจะรีวิวแบบ ไวๆนิดนึงวันนี้นะครับ ก็ ผมมี M5000 มานำเสนอนะครับตัวนี้เป็น M5000 นะครับตัว สดๆเลยนะครับตัวใหม่ล่าสุดหลังคาแดงนะครับ รุ่นแรกจะเป็นหลังคาขาวนะครับลูกค้าตัวนี้เป็นรอบผอมนะครับยางกระทะหลังขอบ32นะครับ ล้อหน้าขอบ24นะครับตัวนี้รถ สดมากนะครับเท่าที่ผมเคยเจอมาครับทำรถมาจะ10 ปีแล้วก็ตัวนี้สดสุดนะครับที่ผมเคยเห็นมาเลยนะครับผมมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมใช้เองนะครับแต่รุ่นนี้คันนี้สดกว่านะครับ สวยมากครับไม่เคยเห็นรถคันไหนสวยขนาดนี้มาก่อนเลยผมกล้ายืนยันนะครับ เดี๋ยวดูรอบข้างกันก่อนนะครับรถคันนี้นะครับใครเอาไปใช้งานนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเครื่องแน่นมากนะครับเครื่องแน่นมากไม่หอนเลยนะครับเกียร์ดีทุกเกียร์นะครับ ท้ายดีเฮาลิกดีนะครับอุปกรณ์หน้าหลัง2ชิ้นนะครับปากใบมีดเดิมนะครับนี่มีสีติดอยู่เลยนะครับ M5000 นี่กันชนกาดให้ด้วยนะครับนี่ตรงรุ่นเลย เขาทำมาหนามากนะครับเป็นเส้นเลยนะครับนี่ เหล็กนะครับ เนี่ยฮะมีแปะถอดได้นะครับนี่ถอดได้ ครับ คันนี้สีเดิมนะครับสีเดิมทั้งคันเลยนะครับไม่มีพ่นเคลือบไม่มีพ่นสเปรย์นะครับแม้กระทั่งกระทะสีล้อก็สีเดิมสีตัวสีเดิมหมดทุกจุดนะครับ จะมีนะครับจะมี นี่ครับจะมีตรง เครื่องนิดหน่อยนะครับลูกค้าสาด นะครับเนี่ย ตัวนี้ก็เบาะเดิมนะครับมีกล่องเครื่องเสียงลำโพงมาด้วยผมไม่ได้ถอดออกนะครับ ลูกค้าไม่ได้เอาไปแล้วไม่ได้ใช้งานก็ ถอดเอาเองนะครับเพราะว่า อาจจะใช้งานได้นะครับมีลำโพงอยู่สองข้างมี วิทยุมีสายต่อขึ้นไปนะครับผมไม่ได้ถอดนะครับ รถสวยมากนะครับวันนี้สวยสดมากเลยนะครับชั่วโมงมาแค่500เองนะครับตัวนี้ น่าสนใจนะครับชั่วโมงมา500เองนะครับรถตัวนี้ ผมคิดว่าไมล์ไม่น่าขาดนะครับ ไมล์ไม่น่าขาดชั่วโมงมา500จริงๆนะครับตัวนี้ ครับ ไม่ได้ทำชั่วโมงเลยนะครับผมไม่ได้ทำเป็นรถซื้อจากชาวบ้านนะครับนี่ ผมก็ไม่ได้ทำชั่วโมงนะครับนี่ ลูกค้าคิดดูนะครับยางหน้ายางหลังเนี่ยเดิมนะครับ ยางหน้ายางหลังเดิมเนี่ยหายากนะครับรถ M5000 หลักปี52นะครับผมบอกเลยหลักปี52ยางหน้าต้องหมดก่อนนะครับตัวนี้ยางหน้ายางเดิมนะครับมันจะเป็นเดิมยังไงมันจะเป็นยี่ห้อบิตโตนนะครับ เพราะว่าเมืองไทยเรา ไม่ได้มีขายนะครับมีตัวแต่ยางติดรถนะครับบิตโตนคู่เลยนะครับเป็นยางจากญี่ปุ่นมานะครับ นี่ฮะ ผานนะครับเป็นผานตรงรุ่นเลยตาช้าง 6x24 นะครับตัวนี้โค้งหนักเหมือนฟอร์ดเลยโค้งใหญ่ ไอ้เหล็กถ่วงบัวใหญ่นะครับตัวนี้นี่ฮะใบก็ยังพอได้นะครับนี่ ครับใบพอได้นะครับนี่ โค้งสวยไม่มีแตกเลยนะครับนี่ไม่มีแตกเลย ของตาช้างตรงรุ่นเลยนะครับสีเดิมนะครับตัวนี้ไม่ได้ทำสีนะครับ ท้ายไฟอะไรครบทุกจุดนะครับสปอตไลท์ไฟเลี้ยวไฟท้าย ติดหมดตัวนี้เดิมหมดเลยไฟนะครับเดิมหมดเลยมีผมเปลี่ยน ยกเลี้ยวตัวนี้ให้หนึ่งข้างตัวนี้ก็เดิมหมดนะครับติดด้วยนะครับ ท้ายเดิมหมดเลยนะครับ ใครหารถเดิมอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังนะครับ แต่ ผมแจ้งอีกนิดนึงเครื่องเปิดมานะครับเครื่องเปิดมาเพราะอะไรนะผมจะบอกท้ายคลิป นะครับดูตัวนี้ก่อนซีลล้อหลังนะครับซีลล้อหลังนะครับนี่ ยังไม่เคยถอดน็อตเลยนะครับสองข้างตัวนี้ผมล้างยังไม่เอี่ยม ผมน้ำฉีดเฉยๆครับตัวนี้มันไม่ต้องทำสีอะไรเลยนะครับ เนี่ย ดูง่ายนะครับแต่ฝา นี่เปิดหรือยัง ฝานี่ก็ยังไม่เปิดนะครับเนี่ย นี่ครับ ฝาก็ยังไม่เปิดนะครับแล้วก็ซีลด้านขวาก็ยังไม่เปิดนะครับนี่ ครับรถสดมากครับคันนี้สดมากนะครับพวกอะไรเนี่ยดีหมดเลยครับตุ๊กตานี่ก็เดิมจากศูนย์นะครับ ตาเหลือกเขาเรียกตาเหลือกเนาะแล้วข้างก็เดิมจากศูนย์นะครับสองข้างเลยนะครับ ของศูนย์จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ฮะเดิมจากศูนย์เลยนะครับตัวนี้ก็จากศูนย์เลยนะครับ มันของศูนย์หมดเลยนะครับมันเดิมหมดเลยนะครับ เนี่ย หายากนะครับสภาพนี้นะครับหายากมากนะครับดูล้อกระทะนะครับเนี่ย สีเดิมนะครับเนี่ย ดูรอยมาร์กรอยอะไรนี่ยังมีอยู่เลยนะครับนี่ น็อตเน็ตไม่มีลงน้ำเลยนะครับนี่ หัวน็อตนะครับนี่ รถปี52นะครับ52ในรถตก14ปี นะครับนี่บังโคลนในโอ้โหสวยมากนะครับนี่ ไม่มีสนิมไม่มีผุเลยนะครับ นี่ฮะบังโคลนในก็สวยมากเลยนะครับบังโคลน ดูด้านบนนะครับนี่ บังโคลนนะครับมีถลอกนิดเดียวนะครับนี่ นิดเดียวเองนะครับนี่ สวยมากนะครับ รถผมยังไม่สภาพนี้เลยนะครับนี่ใต้เบาะนะใต้เบาะก็จะธรรมดาจะมีพวกวางโซ่วางกระติกน้ำวางอะไรก็จะมีถลอกบ้างนะครับ เนี่ยดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ยังเลื่อมอยู่เลยนะครับมีถลอกนิดเดียวตรงนี้นะครับ น่าใช้มากนะครับรถนี่น่าใช้มาก เดิมทีผมว่าจะเอาคันนี้ไว้ใช้นะครับ แต่ก็ ผมจะถ่ายออกนะครับก็เลย ขายหมดเลยนะครับของผมก็เดี๋ยวก็จะขายนะครับ แต่คันนี้สดมากอยากเอาไว้ใช้นะครับแต่ว่าเราได้มาแล้ว อยากจะขายออกนะครับคันโน้นผมก็จะขายออกนะครับเพราะว่าผมจะ เอาไว้ใช้เป็นรถหมุนเวียนนะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับ เนี่ยท่อนคลัตช์เนี่ยตัวนี้นะครับผมจะบอกเครื่องนะครับ ลูกค้าที่ขายมาครับมีปัญหาเรื่องเครื่องนะครับ เนี่ยแต่ตัวนี้จบแล้วนะครับจบแล้วนะครับผมทำจบแล้วนะครับมีประกันให้ด้วยนะครับ นี่ ดูนะครับ นี่สวยมากนะครับสวยมากโอ้ผมชอบใจล้อกระทะมากนะครับเนี่ย แทบไม่ถลอกเลยนะครับ ยางก็เดิมนะครับนี่แต่ก็จะหมดแล้วนะครับเนี่ยแต่ก็ยังไงก็คุยกันนะครับเดี๋ยวผม คุยไม่ยากนะครับเปลี่ยนให้ได้นะครับจะเอายังไงนะครับ เปลี่ยนให้ได้นะครับไม่ยากนะครับ นี่ครับสีหลังฝากระโปรงนะครับนี่เหมือนรถศูนย์เลยนะครับ เงาวิกเลยไม่ได้เคลือบเงานะครับไม่ได้พ่นอะไรสเปรย์เคลือบเงาเลยนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับรถสวยมาก เครื่องกันนิ่มๆเลยนะครับนิ่มๆเลยเพราะตอนนี้ผมบอกเลยว่าผมเปิดแล้ว ผมเปิดเองนะครับ คันนี้ผมเปิดเองนะครับไว้ใจได้เลยนะครับ นี่ ดูล้อกระทะนะครับนี่ มาดูเครื่องกัน รถแกมีหลายคันนะครับเจ้านี้ที่ไปเอามานะครับเครื่องนะครับดูเครื่องก่อนเครื่องคือหัวใจสำคัญ นะครับเครื่องตัวนี้นะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ครับเครื่องตัวนี้นะครับลูกค้า ทำกอง เขาเรียกอะไร ตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ย ขาดนะครับ ขาดมานะครับเนี่ย ขาดมา แล้วฝุ่นครับเป็นรถฝุ่นนะครับชั่วโมง500เองลูกค้าแจ้งมาว่าใช้งานไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ฝุ่นเข้าคออากาศตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้แตกนะครับเนี่ย อันนี้ทำให้ฝุ่นเข้าเครื่องครับเครื่องหลวมนะครับ เครื่องหลวมนะครับ เนี่ยเครื่องหลวมเลยนะครับแต่สภาพมีสดครับภายนอกนี่ไม่ได้แกะเลย นะครับสดมากนะครับแต่ว่าเครื่องหลวมสภาพภายนอกโอเคเฟืองไม่หอนนะครับ จึงต้องยกเสื้อเครื่องนะครับยกเสื้อเครื่องมา ตีปอกใหม่หมดเลยนะครับตีเสื้อเครื่องตีปอกชาร์ปแหวนนะครับลูกสูบ แหวนผมใช้ของศูนย์หมดนะครับผม ทำให้หมดทุกอย่างนะครับทำหมด ทั้งคันเลยตอนนี้แน่นแน่นฟิตเปี้ยเลยนะครับตอนนี้ แล้วก็ ที่ลูกค้าขายมาคือเสียงมันดังนะครับเสียงดังแป๊กแป๊กแป๊กเหมือนดังไม่ครบสูบนะครับลูกค้าก็ไม่ค่อยเป็นนะครับก็ผมมาก็มาเช็คหัวฉีดตันไปหัวนึงนะครับมันก็เลยทำให้ฉีดไม่เป็นฝอย นะครับจากนั้นมันก็จะดังนะครับมันก็จะไม่เผาไหม้นะครับมันก็จะดัง ลูกค้าแจ้งว่าเครื่องมันดังนะครับพอผมไปดูแล้วมันคนมันมีประสบการณ์มันก็จะรู้นะครับ ก็ซื้อมานะครับแล้วก็มา โอเวอร์ฮอลเครื่องใหม่หมดนะครับตัวนี้เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกวาล์วบาร์วาล์วอะไรนี่เต็มหมดเลยนะครับรถใช้งานยังไม่มากเลยนะครับ ตัวนี้ก็เอามาทำแล้วจบครับจบเลยนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับสตาร์ทให้ดู ครับเครื่องนี่เร่งนี่แทบไม่มีควันเลยนะครับ แน่นมากนะครับ นี่ฮะ แต่เครื่องอะไรก็จะสีเดิมนะครับเนี่ย ตอนนี้ท่อนคลัตช์มันต้องตัดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าต้องยกเสื้อไปตีปอกของกึ่งนะครับต้องตัดคลัตช์ลง นะครับแต่ว่าคลัตช์แผ่นคลัตช์อะไรไม่ได้เปลี่ยนนะครับยังเดิมอยู่เลย นะครับ นี่นะครับ ดูควันนะครับ นะครับแน่นอนเลยนะครับเนี่ยควันไม่มีเลยนะครับของผมน้องควันดำเลยนะครับของผมใช้เอง นี่ครับเครื่องแน่นมากนะครับแน่นมากเลยนะครับ อันนี้ดูไอนะครับไอ นะครับไม่มีนะครับนี่ แน่นตึ๊บเลยนะครับ เนี่ยครับมันก็จะมีรอย คราบน้ำนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นรุ่นดึงดับนะครับไม่มีโซลนอยด์ดับนะครับมันก็จะมีพวกรอยคราบน้ำคราบอะไรนะครับที่ มันฝังนะครับผมไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรกัดนะครับก็ฉีดน้ำ อย่างเดียวนะครับตอนนี้เราก็จะมีรอยคราบอะไรตามสภาพของเขานะครับ พวกสีอะไรนะครับจะไม่ได้ทำสีมันจะดูง่ายนะครับ นี่ฮะแป๊บยังเลดอยู่เลยนะครับนี่ ดู คานล่างคานท้ายอะไรครับนี่ ปากไว้ดันนะครับ แบตดีนะครับนี่ปี65แบต นะครับนี่สวยนะครับสวยมากนะครับ เดี๋ยว ลองนะลองกันลองขับเคลื่อนดูนะครับแล้วก็ ยกหางหน้าหางหลังดูครับแล้วก็ power นะครับตัวนี้เบามาก นะครับถ้าลูกค้า ไม่อยากได้คันนี้นะครับมาดูของผมอีกคันหนึ่ง ผมจะปล่อยเหมือนกันนะครับของผมก็จะเป็นรถ ใช้เองนะครับตอนนั้น รถใช้เองแล้วก็มีคันนี้ที่จะขาย ครับให้เลือกเอานะครับคันไหนก็ได้ครับผมเอาไว้ใช้คันหนึ่ง ครับปีนี้เอาวันนี้เอาไว้ใช้ก่อนคันหนึ่งนะครับเลือกเอานะครับ ยังไงก็ลองโทรมาคุยกัน พูดถึงราคานะครับ 375,000 บาทนะครับ 375,000 บาท ราคาตัวนี้นะครับยังไม่ถึงราคา47นะครับ47ผมขายอยู่ 390,000 นะครับตัวนี้จะถูกกว่า47นะครับแล้วรถเนี่ย การใช้งานนะครับผมบอกเลยว่ามันต่างกันเยอะนะครับผมเคยใช้ M5000 แล้วไปใช้รุ่นเล็กเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับ การใช้งานการทนในรุ่นนี้ทนมากนะครับผมบอกเลยทนมากที่สุดของคูโบต้าเลยนะครับ ครับแล้วจะเป็นปีเป็นตัว60แรงนะครับ60 M5000 จะตัวเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมบอกเลยนะทุกอย่าง ก็จะมีแค่เครื่องนะครับเครื่องจะมีเทอร์โบเพิ่มมาแล้วก็จะเป็นพวก ชุดลูกสูบที่มันเป็นของเทอร์โบเขาครับแล้วก็จะมีพวกฝานะครับแต่ชุดเกียร์ชุดท้ายพวกคานหน้าอะไรเนี่ยจะเดิมหมดนะครับ จะเป็นเดิมของ M5000 หมดเลยนะครับ60 ก็จะเปลี่ยนกรอบ body นะครับแล้วก็จะ ลดล้อกระทะนะครับให้เหลือขอบ22ทำให้ยางมันอ้วนขึ้นนะครับตัวนี้จะเป็นล้อกระทะของขอบ24นะครับยางจะเป็น 8.3 ขอบ24นะครับถ้าเป็น M60 ก็จะเป็น 9.5 ขอบ22นะครับตัวนี้แต่เส้นรอบวงเท่ากันนะครับ ส่วนยางหลังก็เป็น 12.4 ขีด 32นะครับตัวนี้ ผมให้ดูนิดนึงตรงนี้นะครับ ยางมีตำหนิข้างนึงนะครับ ตัวนี้ครับญี่ปุ่นนะครับเขาจะเป็นยางของบิตโตน นะทำความเข้าใจก่อนยางญี่ปุ่นนะเขาจะเอาโครงของที่เขาใช้แล้วครับมาห่อ เอายางนะครับหน้ายางมาห่อหุ้ม หุ้มอีกทีหนึ่งนะครับให้มันหนาขึ้นเหมือนกับถ้าใช้ไปลึกๆพวกรถเก่านอกครับใช้ไปเยอะๆนะครับ มันจะเห็นรอยว่ามันจะเป็นอีกเส้นหนึ่งอยู่ข้างในเลยนะครับแต่ตัวนี้ครับยางยังดีอยู่เลยนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับเพราะว่าเนี่ยมันจะเป็นยางอีกเส้นหนึ่งอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยมันจะหล่อมาห่อมาในประมาณนี้ครับแต่ว่ายางเส้นในดีนะครับแต่ข้างเส้นนอกมันจะลอกหน่อยนี่ครับ เนี่ยตรงนี้จะดีนะครับไม่มีแผลนะครับจะเป็นยางเส้นไหน ถ้าญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนี้นะครับ แม้กระทั่ง36เรานะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับตอน34นะครับจะเป็นแบบนี้ ครับถ้าเป็นยางไทยมาแล้วเขาจะเป็นยางหล่อเส้นเดียวเลยนะครับ ตัวนี้ก็บอกไว้นะครับแต่ว่าไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับมีดอก ใช้งานได้เลยนะครับดอกมันนะครับนี่ ดอกยังดีนะครับยังใช้งานได้เลยนะครับแต่ยางหน้าก็จะ เริ่มหมดแล้วนะครับนี่ นะครับ ใครหาอยู่นะครับโทรมาเลยนะครับ 0943945978 นะครับ 0943945978 นะครับปฐมแทรกเตอร์ของเรานะครับราคาก็อย่างที่บอกนะครับ 375,000 บาทนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับค่าขนส่งถ้าไม่ไกลมากผมก็ส่งให้ฟรีนะครับถ้าไกลมากก็อาจจะขอเพิ่ม เล็กๆน้อยๆนะครับยังไงก็ลองโทรมาคุยกันผมขายได้ผมขายนะครับ นี่ครับติดง่ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวดึงดับ นี่ฮะดึงดับ ก็ติดเลยนะครับ เนี่ยฮะยังไงก็ สนใจก็โทรมานะครับอยู่กำแพงเพชรนะครับคันนี้นะครับ 0943945978 ครับผมสวัสดีครับ